ในที่สุด Brookhaven ก็ได้ทำการอัปเดต halloween แล้วประจำปี 2024 นั่นเอง จะบอกว่าในปีนี้พิเศษตรงที่ว่า Brookhaven เนี่ยได้อัปเดตบ้าน halloween เข้ามาด้วยนะ คือตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นประจำทุกปีทุกคนเหมือนกับว่ามันเป็นการที่ตามหาลูกอมเพื่อที่จะเอามาแลกรถนั่นเอง จะเห็นว่ารถในปีนี้แตกต่างจากปีอื่นๆ โดยสิ้นเชิง อย่างแบบ easy เนี่ยก็จะเป็นรถฟักทองน่ารักน่ารักมี candy แปะอยู่ ส่วนแบบ medium เนี่ยก็จะเป็นรถฟักทองแบบนี้เลย ส่วนแบบ hard นี่ก็จะเป็นแบบนี้ extreme ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบ insane insane นี่คือหายากสุดโอ้แบบ insane นี่คือแบบว่ามาเป็นรถรูปหัวกะโหลกเลยทุกคน บอกเลยว่ารถในปีนี้ถือว่าสวยเลย เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะพามาหารถแบบ extreme กันแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่าแบบ insane เนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปีไม่ใช่ มันใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่นิวค่อยมาทำคลิปแบบ insane ให้ดูแล้วกัน แต่คราวนี้อยากหาแบบ medium ก่อนนะเพราะว่าพี่นิวเนี่ย ชอบรถแบบ medium อ่ะมันดูน่ารักดี มาหารถแบบ medium ก่อนดีกว่า เจอง่ายมาก อันนี้อันแรกอ่ะเจอแล้วอันแรก แล้วก็อันที่สองอยู่ตรงน้ำพุตรงนี้เลยนี่ ส่วนอันที่สามอยู่ตรงเสาตรงนี้ เจอแล้วสามอัน ก็มาเจอตรงนี้ นี่ ตรงหน้าโรงหนังอีกที่หนึ่งเป็น4แล้วก็ตรงข้างซูเปอร์มาร์เก็ตเป็น5รถแบบ medium เนี่ยเราต้องหาลูกอมประมาณ 20 อันทุกคนอ่ะแล้วคราวนี้พี่นิวก็มาเจอตรงนี้นี่ตรงนี้ แล้วก็มาเจอตรงร้านอาหาร ตอนนี้เราเจอ 7 อันแล้ว แล้วก็มาเจอตรงหน้าธนาคาร แล้วก็มาเจอตรงหน้าไปรษณีย์โอเค เจอ 9 อันแล้ว ให้ทุกคนสังเกตนะว่าแบบ medium เนี่ยลูกอมเนี่ยมันจะอยู่แถวๆสถานที่สำคัญ แล้วส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่แถวด้านหน้า อันนี้เราก็เจอตรงหน้าโรงเรียนนี่ เจอแล้วประมาณ 10 อัน อุ้ยอะไร อ๋อแผ่นดินไหว โอ้โห กี่ลิตรนี่เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่ากี่ลิตรเมื่อกี้นี้ 4.1 ลิตร ต่อไปก็มาเจอตรงข้างๆโรงพยาบาลตรงนี้ เจอแล้วทั้งหมด 11 อัน แล้วก็มาเจอตรงนี้ นี่ตรงบริเวณหน้าโรงพยาบาลอันที่ 12 อันที่ 13 ตรงนี้เลย นี่ตรงข้างๆนี้ทุกคนนี่ข้างๆร้านนี้นะ ร้านเกมนะ นี่เลยก็ปึ๊บ 13 แล้วก็มาเจอตรงข้างๆนี่ข้างๆสถานีตำรวจ อันนี้ก็ 14 แล้วก็ตรงด้านหน้าสถานีตำรวจก็มีเป็น 15 อันที่ 16 อยู่ตรงนี้ตรงหน้าคลับบุ๊กนี่เลย เก็บไปเลยอันนี้คืออันที่ 16 ส่วนอันที่ 17 อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงข้างๆนี่เลย อยู่ตรงแถวๆสระว่ายน้ำอันนี้คืออันที่ 17 โอเค ตอนนี้เราเหลือลูกอมแค่ 3 อัน แถวสระว่ายน้ำมีหรือเปล่าอ๋อนี่ไงเจอแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้อันที่ 18 อยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ 18 เจอแล้วเหลืออีก 2 อันเท่านั้น อันที่ 19 อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงแถวหน้า daycare เลยทุกคนนี่อันที่ 19 เหลือแค่อันเดียวเท่านั้นอันสุดท้ายอยู่ไหนวะอันสุดท้ายอยู่นี่เจอแล้วทุกคนอันสุดท้ายพี่นิวเจออยู่ตรงนี้ตรงป้ายโรงแรมโมเตลเห็นไหมนี่ตรงนี้ อันสุดท้ายเย้ วู้ฮู้ในที่สุดเราก็สามารถปลดล็อกรถแบบ medium ได้แล้วนี่เลยเราก็ทำการคลิกออกมาเลยโอ้โห นี่คือรถแบบ medium เฮ้ยจะว่าไปมันก็ดูสวยเหมือนกันนะด้วยความที่มันแบบว่ามีเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยอะ่ะมันเป็นรถที่นั่งได้ประมาณ2คนนะทุกคนจะบอกว่ามันเป็นรถ medium ที่แบบว่าดูน่ารักตะมุตะมิมากนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้านล่างรถแบบนี้คือมันดูน่ารักมากเลยอะดูสวยมากเฮ้ยแล้วก็ตรงนี้สามารถนั่งได้ด้วยนะแสดงว่ารถคันนี้นั่งได้ประมาณ3คนแล้วแหละนะข้างใน2แล้วก็ตรงนี้1เปลี่ยนสีรถได้เลยนี่สามารถเปลี่ยนสีรถได้แบบทั้งรถเลยคือจะแบบว่าเป็นรถที่แบบดูน่ารักมากทุกคนอันนี้นะมาหาแบบ extreme กันดีกว่าทุกคนทุกคนคิดว่าพี่นิวจะหาได้ไหมเอาแหละเรามาลุ้นกัน Extreme เนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะจากการที่เราต้องหาลูกอม20อันเราก็ต้องมาหาประมาณ25อันทุกคนว่าอันนี้ใช่ลูกอมหรือเปล่าเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันใช่ลูกอมปะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันอยู่ตรงป้ายตรงนี้ไหนลองกระโดดเอาดิปึ๊บ อ้าวเฮ้ยใช่ด้วยเฮ้ยมาถึงเราก็เจอเลยทุกคนอันแรกเจอ1อันแล้วลูกอมแล้วเมื่อกี้นี้พี่นิวเหมือนเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้แวบๆนะใช่ทุกคนเจอแล้วอันที่2ว้าวในที่สุดเราก็เจออันที่2แล้วอันที่2จะอยู่ตรงนี้นะนี่ที่มันจะเป็นเหมือนกับว่ารูปปั้นลูกอมตรงนี้นะอันที่2อยู่ตรงนี้จะบอกว่าแบบ extreme เนี่ยคือก็ยากอยู่นะคือยากเลยทุกคนมาตอนนี้เราเจอแค่2อันแล้วตอนนี้เราเข้ามาหาในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างดีกว่าเฮ้ย เจอแล้วอันที่3โอเคเจอ3อันแล้วอันที่3อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคนมีลางสังหรณ์ว่าการหาลูกอมแบบ extreme เนี่ยสังเกตไหมว่าลูกอมมันจะอยู่ตามร้านเพราะว่าเราหามา3อันแล้วเนี่ยสังเกตว่าลูกอมมันชอบอยู่ในร้านเอ้ยอันที่4ในที่สุดเราก็เจออันที่4แล้วอันที่4พี่นิวเจอในห้องสมุดนะตอนนี้อันที่5อันที่5เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรส้มๆอะไรส้มๆในน้ำลงไปดูหน่อยสิใช่เลยเราเจออันที่5ในน้ำทุกคนอันที่5อยู่ในน้ำนะเดี๋ยวลงไปดูตรงสถานีรถไฟใต้ดินก่อนดีกว่าเผื่อว่ามันจะมีแล้วมันก็มีจริงๆทุกคนเจอแล้วอันที่6อยู่ตรงสถานีรถไฟใต้ดินของดาวทาวนะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เข้าไปตรง ร้านหมอฟันเข้าไปดูตรงร้านหมอฟันสักหน่อยเฮ้ย ใช่ปะน่ะ เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวกระโดดเลยแป๊บนึงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงทุกคนอยู่ตรงนี้ฟึบอ้าวเย้อันที่7อยู่ตรงนี้นี่อันที่7เนี่ยอยู่บนด้านบนของร้านหมอฟันนะอยู่ตรงนี้เลยแล้วตอนนี้เราก็เจอลูกอม7อันแล้วรู้สึกว่าตรง daycare นี่เรายังไม่ได้เข้าไปดูนะเพราะสังเกตว่าแบบ extreme เนี่ยลูกอมมันชอบอยู่ด้านใน daycare daycare มีลูกอมหรือเปล่า daycare เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วกระโดดขึ้นไปเอายังไงสงสัยว่าต้องใช้บันไดแล้วมั้งทุกคนมีความรู้สึกว่าต้องใช้บันไดแล้วแหละอ่ะกระโดดถึงไหมเนี่ยฟึบโอเคเรียบร้อยได้มาแล้วทุกคนอันที่8อันที่8นะอยู่ใน daycare นะนี่ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูในสนามบินบ้างดีกว่าเผื่อว่าในสนามบินมันจะมีไหมไม่รู้เฮ้ยมีทุกคนนี่ไงสนามบินมีอยู่ตรงนี้เลยหาง่ายมากนี่ แต่ว่ามันก็อยู่สูงไงแต่ว่าเราก็กระโดดตัวนี้ขึ้นไปฟึบแล้วก็ฟึบโอเคเรียบร้อยได้แล้วทุกคนตรงสนามบินอันที่9นะพี่นิวเจออยู่ตรงสนามบินนะแล้วตอนนี้ก็เป็นตอนคืนแล้วมันก็น่าจะหายากกว่าตอนกลางวันหรือเปล่าแต่เหมือนว่าพี่นิวเดี๋ยวนะใช่ปะเนี่ยทุกคนนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปยังไงนี่ว่าเราต้องขึ้นมาตรงนี้ฟึบฟึบโอเคแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้นี่อยู่ในปล่องเอ้าหยิบมาแล้วนี่อยู่ในปล่องทุกคนอันที่10พี่นิวเจออยู่ในปล่องตรงนี้นะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตรงโรงเรียนกันดีกว่ายังไม่ได้แวะมาที่โรงเรียนเลยโรงเรียนมันก็ใหญ่ซะด้วยจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงโรงเรียนมันต้องมีไหมก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมาลุ้นกันเดี๋ยวขอมาดูตรงสนามบาสเอ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วทุกคนอยู่นี่อยู่นี่ขึ้นไปยังไงก่อนเดี๋ยวนะต้องใช้บันไดแล้วแหละอ่ะนี่เลยแล้วก็ปักบันไดแบบนี้ปึ๊บแล้วก็บึ๊บโอเคเรียบร้อยอันที่11อยู่ตรงโรงเรียนแล้วก็อยู่แถวบริเวณสนามบาสนะนี่อยู่ตรงบริเวณนี้ทุกคนรู้สึกว่าตรงในโรงพยาบาลนี่เราก็ยังไม่ได้ไปหานะแต่ว่าเดี๋ยวลองมาหาแถวสุสานก่อนดีกว่าเผื่อว่าจะมีไหมมีไหมมีไหมในหลุมนี้ไม่น่าจะมีนะเพราะว่ามองด้วยตาเปล่ามันก็ไม่มีแล้วแต่ว่ามันมีหลุมอันนึงที่มันเป็นหลุมแบบหลุมลับๆอะไม่รู้ว่าหลุมลับๆมันอยู่หลุมไหนวะ หลุมลับเอ้ยนี่ไงมีปะเฮ้ยเดี๋ยวมีทุกคนเอาเจอแล้วนี่จะบอกว่าอันที่12พี่นิวเจออยู่ในหลุมลับนี่นะนี่ถ้าเกิดเราเดินลงไปมันก็จะตกลงไปแล้วก็จะเจอนะโอเคต่อไปเรามาดูตรงสถานีดับเพลิงบ้างก็อย่างที่บอกนะว่าแบบ extreme เนี่ยส่วนมากลูกอมเนี่ยมันชอบอยู่ข้างในมันต้องอยู่ด้านในบ้างแหละมันต้องมีแต่คราวนี้มันจะอยู่ในหลืบในซอกในไหนมันต้องมีเฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ปะเนี่ยเจอแล้วอยู่หลังทีวีนี่เองโอเคตอนนี้พี่นิวก็เจอแล้วทุกคนอันที่13เจออยู่ตรงดับเพลิงนะอยู่หลังทีวีนะต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปใน town hall บ้างดีกว่านะมันต้องมีก็อย่างที่บอกนะว่าส่วนมากลูกอมแบบ extreme เนี่ยเอ้ยใช่ปะเนี่ยเจอแล้วทุกคนนี่ อยู่ตรงคอมตรงนี้เลยนี่อยู่ใน town hall ตรงคอมตรงนี้เลยอันที่14เราเจอแล้วนะนี่อยู่ใน town hall ต่อไปเรามาหาตรงโบสถ์บ้างดีกว่าในโบสถ์มันจะมีไหมมีหรือเปล่านะในโบสถ์ตามเก้าอี้ตามใต้โต๊ะตู้เตียงหรือว่ามันอยู่ข้างหลังหรือเปล่าต้องไปดูเฮ้ยใช่เลยเจอแล้วทุกคนอันที่15อยู่ตรงด้านหลังโบสถ์ตอนนี้เราเจอลูกอมทั้งหมด15อันแล้วแบบ extreme นะและต่อไปเราไปหาตรงโรงหนังบ้างดีกว่าเดี๋ยวขอหาบริเวณแบบว่ารอบนอกก่อนดีกว่านะเผื่อแบบว่าจะมีแบบว่ารอบนอกอะไรมันอยู่ที่ดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันบังเอิญเดินมาเจอจริงๆอ้าวนี่เจอแล้วอันที่16อยู่ตรงด้านหลังโรงหนังทุกคนมันจะอยู่ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงเนี้ยตรงบริเวณด้านหลังโรงหนังนะเดี๋ยวเราเข้าไปหาในโรงหนังบ้างดีกว่าขอขึ้นไปดูชั้นบนก่อนแล้วกันนะในห้องข่าวมีไหมในห้องข่าวเรามองผ่านมองข้ามไปเนี่ยเราอาจจะเลยมันไปเลยก็ได้นะแล้วในห้องเต้นล่ะมีหรือเปล่าบนเพดานหาไม่เจอหรือเธอไม่มีก็ไม่รู้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงใช่ปะเนี่ยมันเป็นลูกอมเลยอะฟึบโอ้โหไม่ถึงแล้วทุกคนต้องบันไดแล้วแหละนี่เลยก็เหมือนเดิมใช้บันได ฟึบเรียบร้อยมันคือลูกอมจริงด้วยตอนนี้เราเจอทั้งหมด17อันแล้วและต่อไปเราไปที่ร้าน Brook Diner บ้างดีกว่ามันต้องมีแหละในร้านเนี่ยในตู้เย็นมีหรือเปล่าตู้เย็นมีแต่โค้กเอ้ยเจอแล้วทุกคนนี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงใต้ที่คิดเงินเนี่ยตรงเนี้ยโอเคเราเจอทั้งหมด18อันแล้วอันที่18อยู่ในร้าน Brook Diner เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างตรงที่มันเป็นมินิมาร์ทตรงปั๊มน้ำมันน่ะไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมทุกคนเราก็ต้องมาลุ้นกันอ้าวพี่นิวว่ามีแล้วแหละนี่ไงเจอแล้วแล้วก็หยิบได้ง่ายมากอันที่19เจออยู่ในมินิมาร์ทตรงปั๊มน้ำมันนะทุกคนแล้วมันก็อยู่ด้านบนประตูด้านในตรงนี้เลยหาง่ายมากนะอันนี้แล้วต่อมามาดูตรงร้านซ่อมรถบ้างดีกว่าอ้าวเจอเลยนี่ทุกคนอยู่บนนี้แต่คันนี้ต้องใช้บันไดแล้วแหละเพราะว่ามันอยู่สูงมากนี่ตรงร้านซ่อมรถนะและแล้วเราก็เจออันที่20อยู่ตรงร้านซ่อมรถรู้สึกว่าตรงโมเตลนี่เรายังไม่ได้ไปดูนะไม่แน่ใจว่ามันจะมีอยู่ในโมเตลไหมหรือว่ามันอยู่ด้านหลังหรือเปล่าเพราะว่าแบบ Extreme เนี่ยจะมีทั้งแบบว่าอยู่ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะเอ๊ตรงโมเตลมันไม่มีเลยเหรอบริเวณรอบนอกมันจะไม่เอ๊ทุกคนอะไรส้มๆตรงนั้นเอ๊พี่นิวว่าใช่ใช่เลยต้องใช้บันไดช่วยแหละอันนี้1 2 3โอเคถึงแล้วอันที่21อยู่ตรงไหนวะจะบอกว่าอยู่ตรงเสาสะพานนะตรงด้านหลังโมเตลตอนนี้เราเจอลูกอมทั้งหมด21อันแล้วเฮ้ยเหลือลูกอมแค่4อันเองคือตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็เดินวนหาทั่วแล้วนะมันก็ยังไม่เจอลูกอมอันที่22สักทีมันจะไปอยู่แห่งใดได้มันต้องมีสักที่มันต้องมีสักแห่งที่เราอ้าวบ่นไปบ่นมาเจอเลยนี่เลยหยิบไปเลยใช่ทุกคนมันคือลูกอมอยู่ตรงเพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดนะนี่เพนท์เฮาส์ตรงนี้เลยนะที่เป็นแบบว่าเพนท์เฮาส์ VIP อะลองมาหาในโรงพยาบาลบ้างดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าในโรงพยาบาลนี่เรายังไม่ได้แบบเข้าไปสำรวจเลยทุกคนโรงพยาบาลห้องเอ็กซ์เจอแล้ว <laughs> อันที่23นี่เลยอันที่23อยู่ตรงห้องเอ็กซเรย์นี่อยู่ตรงห้องเอ็กซเรย์นะเหมือนว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูในสถานีตำรวจนะไปทุกคนเข้าไปดูก่อนว่าจะมีไหมหรือว่าจะอยู่แถวห้องขังหรือเปล่าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้อันที่24อยู่นี่อยู่ในห้องอะไรวะอยู่ในห้องน่าจะเป็นห้องสอบปากคำนะแต่ว่าอันที่24เนี่ยพี่นิวเจออยู่ในสถานีตำรวจแล้วอันสุดท้ายมันจะหายากขนาดไหนต่อไปเดี๋ยวเรามาหาตรงไปรษณีย์บ้างดีกว่านะพี่นิวว่าพี่นิวยังไม่ได้เข้ามานะตรงไปรษณีย์ตรงไปรษณีย์สังเกตว่าไอ้ลูกอมเนี่ยมันจะชอบอยู่แบบตามหลืบตามซอกด้านบนน่ะพี่นิวว่าอ้าวนี่เป็นไงล่ะทุกคนดังคำที่ว่าอยู่ตามหลืบตามซอกด้านบนไปเอาให้โดดถึงมาเนี่ยฮึบโอเค วู้ฮู้ ในที่สุดเราก็สามารถปลดล็อกรถแบบ Extreme ได้แล้ว เย้บอกเลยว่าปีนี้สวยทุกคนปีนี้สวยโว้ oh my oh my ขอดูรอบๆตัวรถก่อน จะบอกว่ารอบๆตัวรถนี่คือโอ้โหด้านหลังนี่คือเป็นไอพ่นสีเขียวเลย ดูเสียงเครื่องยนต์ซะก่อนโอ้โหกระหึ่มกระหึ่มมาก มันสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยนะ อ๋อยิงปืนได้ นะ ตามสไตล์รถ halloween นะ ก็คล้ายๆกับปีที่แล้วโหจะบอกว่าชอบเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้มากอะ่ะ คือเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่เหมือนปีก่อนๆเลยทุกคน คือคันนี้มันมีเสียงเครื่องยนต์ที่แบบว่าไม่เหมือนรถคันอื่นเลยอะ่ะ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนหากันนะทุกคนนะ กับรถ halloween แบบ insane แล้วก็จะมาทำการแบบว่ารีวิวบ้านหลังใหม่ด้วย เห็นเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน halloween แต่มันเป็นบ้าน halloween ที่ดูไม่น่ากลัว มันออกแนวน่ารักมุ้งมิ้งเห็นไหมทุกคนเนี่ยพอเดินเข้ามาก็จะเห็นว่าประดับไปด้วยฟักทองเต็มบ้านเลย คือมันดูน่ารักอ่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บยังไม่ทันไรเลยนู่นมีคนขโมยรถเราไปซะแล้ว เพื่อนเพื่อนเราอุตส่าห์หามานะเพื่อนเอารถกลับมาดีกว่า โอ้โห นายนี่ก็เอาเฮ้ยลืมไปว่าเราเอารถมาได้2 คัน <laughs> นะ